สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสุนารีจิตสุทธิผลจะสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องใหม่สำหรับวันนี้คือการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ เราจะเรียน สองจุดสอง นะคะ การบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ อ่านักเรียนมาดูในรูปภาพ คราวนี้เวลาที่เราดูในรูปภาพเนี่ยเราจะสับสนเล็กน้อยสำหรับภาพนี้ เพราะว่ามันมีตัวละครและเรื่องราวสิ่งของมากมายที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือไปดูเลยว่าโจทย์ถามว่าอะไรนะคะ โจทย์ถามว่าอะไร อ่ะนักเรียนมาดูพร้อมคุณครู โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก คราวนี้คำว่าประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกคืออะไร อ่ะ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ คำว่าสัญลักษณ์คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันไม่ตรง อ่ะ คำว่าสัญลักษณ์เนี่ย คือตรงนี้นะคะ ใจความสำคัญที่จะเรียนวันนี้คือคำว่าสัญลักษณ์ เขาสั่งให้เราเนี่ยเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ คราวนี้เราต้องมาดูว่าในขณะที่นักเรียนเรียนเรียนเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาปหนึ่ง คำว่าสัญลักษณ์คืออะไร สมมุติว่าคุณครูบอกว่าคุณครูมีตังอยู่สี่บาท คุณครูบอกว่าคุณครูมีเงินอยู่สี่บาทนะ เธออาจจะเรียกว่าตังหรือเรียกว่าเงินก็แล้วแต่ความหมายเดียวกันคือบอกว่ามีตังอยู่สี่บาท และในเวลาเดียวกันครูก็เดินเดินเล่นไปในสนามหญ้าโรงเรียน เดินเดินไปแล้วครูไปเจอเหรียญสองบาทหนึ่งอัน เดิมนี้คุณครูมีตังอยู่แค่สี่บาทนะคะ ครูเจอตังสองบาทที่สนาม ครูก็เก็บมันขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันเป็นปิดเทอม คุณครูก็ไม่รู้จะคืนใครนะคะ คุณครูก็เก็บขึ้นมาก่อน ถ้าเป็นเปิดเปิดเทอมคุณครูก็จะประกาศให้เจ้าของมารับ แต่ตอนนี้มันปิดเทอมคุณครูไม่รู้ว่าจะให้ใครมารับ คุณครูก็เก็บไว้ก่อน ก็กลายเป็นว่าตอนนี้คุณครูมีเงินเท่ากับหกบาท คำว่าประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูพูดถึงคือเครื่องหมายบวกนี่ค่ะ กับเครื่องหมายเท่ากับ อืม เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีลูกศรให้นะคะ นี่นะคะ เครื่องหมายเท่ากับกับเครื่องหมายบวกเนี่ย เรียกคณิตทางในทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่าสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แทนภาษาไทยที่เราจะเขียนนั่นเอง แทนที่เราจะเขียนว่าสี่บวกสองนะคะ แทนที่เราจะเขียนว่าสี่บวกสอง และแทนที่เราจะเขียนคำว่าเท่ากับ เราก็ใช้เครื่องหมายมันมาแทนนะคะ อ่ะ คำว่าประโยคสัญลักษณ์ก็มีความหมายแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ของเราค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะค่อยๆเรียนรู้และเข้าใจไปเองนะคะ นักเรียน อ่ะ เรามาดู โจทย์บอกเรามาว่าที่โต๊ะอาหารนะมีนักเรียนหญิงอยู่สี่คน อ้าว เราไปดูกันว่าจริงไหม สี่คน นี่คนที่หนึ่งแน่นอนเลยเป็นผู้หญิงนะ นี่สองหันหลัง นี่สาม น่าจะเป็นคนนี้นะคะ อ่ะ มีไป มีนักเรียนหญิงอยู่สี่คน โอเคจ้ะ แล้วบอกว่ากับนักเรียนชายอีกสองคน โอ้ แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะ นักเรียน ดูนี่นะ เขาบอกที่โต๊ะอาหารมีผู้หญิงอยู่สี่คน สงสัยคนนี้จะเป็นผู้หญิงนะคะ นักเรียน เพราะว่ามีที่คาดผมเนาะ แต่ว่าผมสั้นเหมือนผู้ชายเลย อ้าว เป็นว่าตรงนี้นะ เป็นผู้หญิงสี่คน และมีผู้ชายอยู่สองคนคง แต่สองคนนี่นะ อ่า บอกที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิงสี่คนกับนักเรียนชายสองคน เขาบอกว่ามีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมดหกคน อ่ะ เรามานับกันซิว่าสิ่งที่โจทย์บอกจริงหรือไม่ อ่ะ พิสูจน์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ถูกต้อง เขาบอกที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนทั้งหมดหกคน เขาให้เราทำอะไร โถเอ้ย นักเรียนจ๋า ง่ายมากเลย สี่บวกสอง เท่ากับหก สิ่งที่นักเรียนเติมคือนี่ค่ะ สัญลักษณ์ บวกกับเท่ากับ อ้าว คุณครูลบกรอบก่อนนะคะ ก็คือมี มีนักเรียนหญิงอยู่สี่คน บวกแปลว่ามันมาเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ มันมีเพิ่มขึ้นเหมือนสตางค์เมื่อกี้บวกสองเข้าไป แล้วทั้งหมดเท่ากับหก เอาเป็นว่าโอเคนะคะ นักเรียน สิ่งที่นักเรียนต้องเติมคือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายเท่ากับ คราวนี้คุณครูเขียนเครื่องหมายเท่ากับไม่สวยเลย คุณครูก็ลบ แล้วก็เขียนใหม่ มันจะต้องเสมอกันนะ ข้างบนข้างล่างนะ ประมาณความยาวใกล้เคียงกัน ไม่ยาวมากกว่านี้นะคะ นักเรียน ประมาณนี้พอ เอาล่ะ ไปเป็นข้อต่อไป ข้อต่อไปเริ่มให้เราคิดเองแล้วค่ะ เขาบอกว่านักเรียนนั่งอยู่ที่โต๊ะหกคน อ้าว เราทำยังไงอะคะ ในเมื่อเขาบอกนั่งอยู่ที่โต๊ะหกคน เราก็เอาหกหกเลขหกมาใส่ค่ะ เขาบอกอะไรอีก นักเรียนสังเกตว่าข้อนี้น่ารักมากเลย ให้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้ว คือเครื่องหมายบวก เมื่อให้เครื่องหมายบวกมาแล้ว เราก็มาดูว่าโจทย์สั่งอะไรอีก โจทย์บอกว่าเดินเข้ามาเพิ่มอีกสามคน เมื่อเดินเข้ามาเพิ่มแปลว่าคนก็จะเยอะขึ้นถูกไหมคะ ก็ต้องถูกแทนด้วยเครื่องหมายบวก ซึ่งนักเรียนบอกครูว่าครูคะเครื่องหมายบวกมันเล็กจังเลย อ้าว เมื่อมันเล็กไม่เป็นไรค่ะ อยากเห็นชัดๆใช่ไหม อ้าว คุณครูเติมให้ใหญ่เลย อ่ะ ก็แปลว่าเดิมมีอยู่หกคนนะ แล้วมีคนเข้ามาเพิ่มก็คือแทนด้วยเครื่องหมายบวกนี่ เพิ่มกี่คนล่ะ โจทย์บอกสามคนก็บวกสามเข้าไป แล้วสุดท้ายมันเป็นยังไง เขาถามว่าแล้วทั้งหมดนะมันมีเก้าคนเราก็เท่ากับไปค่ะ เท่ากับที่หนังสือให้มามันเล็กเกินไปนะคะ คุณครูก็มองไม่ค่อยเห็นนะ คุณครูก็เขียนเท่ากับใหม่ให้ใหญ่ขึ้นให้นักเรียนของครูชัดเจนขึ้น แล้วครูก็เขียนเลขเก้าตัวใหญ่ๆใหม่ แต่ครูไม่สามารถลบเลขที่มาจากหนังสือได้นะคะ เพราะว่ามันพิมพ์ติดมาแล้ว ไม่ใช่คุณครูเขียนเอง ก็เป็นอันว่าข้อนี้นักเรียนก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เหมือนกับข้อหนึ่งเลย หรือไม่ เอามาดู ไม่ใช่นะคะ ไม่เหมือนนะคะ เพราะว่ามันเป็นคนละโจทย์กัน แต่ลักษณะการคิดนั้นเหมือนกัน อ่า คุณครูขอผ่านนะคะ อ้าว ไปดูข้อสามกัน ว่าเราจะต้องทำยังไงกับข้อสาม ข้อสามเนี่ยนะคะ เป็นข้อที่เขาให้นักเรียนเนี่ยทำเอง แต่พอดีวันนี้นักเรียนของครูทุกคนเพิ่งเรียนเรื่องประโยคสัญลักษณ์เป็นวันแรก คุณครูก็เลยใจดีทำให้นักเรียนก่อนนะคะ อ่านักเรียนมาอ่านโจทย์พร้อมคุณครูค่ะ มีนักเรียนหญิงห้าคน เมื่อมีห้าคนเราก็เขียนเลขห้าลงไปค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ คำว่ารวม ดูคำนี้ค่ะ คำว่ารวมแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์คือคำว่าบวก นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายบวกไปค่ะ รวมกับนักเรียนชายสี่คน เราก็เขียนเลขสี่ลงไปค่ะ และบอกว่าเป็น เป็นในทางคณิตศาสตร์คือคำว่าเท่ากับค่ะ เป็นนักเรียนเก้าคนก็เท่ากับไปสิคะ และตามด้วยเลขเก้า แค่นี้เองค่ะนักเรียน คุณครูสอนอย่างใจเย็นที่สุดเลยนะคะ คุณครูไม่เคยสอนคณิตศาสตร์ช้าขนาดนี้เลย เดี๋ยวเรียนเจอตัวจริงครูที่ห้องนักเรียนจะรู้ว่าครูสอนเร็วกว่านี้เยอะ แต่เวลาครูสอนครูจะถามนักเรียนเสมอว่าทันไหม แต่พอดีตอนนี้เรียนออนไลน์นะ ครูถามแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูก็จะไปช้าๆให้ อ่ะครูขอทวนข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ มีนักเรียนอยู่ห้าคน ครูเปลี่ยนสีนะคะ มีนักเรียนอยู่ห้าคน อ่ะ คุณครูก็เขียนเลขห้าค่ะ คุณครูทำให้ดูอีกยออีกรอบหนึ่งนะคะ รวม เนี่ย รวมหรือรวมกับเนี่ยมีความหมายเหมือนกันว่าบวก รวมกับใครนักเรียนชายสี่คน เราก็เขียนเลขสี่ค่ะ ลีลามือตามครูเลยนะคะ แล้วบอกว่าเป็น เป็นในที่นี้ภาษาคณิตศาสตร์ ภาษาไทยว่าเป็นสัญลักษณ์แทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เป็นเท่าไหร่ เป็นเก้าคนก็ใส่เลขเก้าไปค่ะ เป็นอันว่าหน้านี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อ้าว โอเคนะคะ ก็เป็นอันว่าหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนหน้านี้หน้าเดียวแหละ ให้นักเรียนเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูมีภารกิจต้องไปโรงเรียน เอาละสำหรับคาบนี้นะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องเดียว คือประโยคสัญลักษณ์การบวก แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแค่สามข้อเท่านั้น ให้นักเรียนเรียนรู้และทำความเข้าใจก่อนนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเรียนเยอะกว่านี้นะคะ แต่ยังคงเป็นเรื่องนี้เช่นเดิม สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอจบ เรื่องประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ตัวชี้วัดก็การบวกประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นการบวกจำนวนที่ไม่เกินสิบด้วยนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำตอบที่ออกมาไม่เกินสิบสักข้อเลยนะคะ มีหกนะมีเก้าแล้วก็มีเก้าถามนักเรียนหลายคนอาจจะบอกคุณครูค่ะทำไมข้อสองกับข้อสามคำตอบมันเหมือนกัน คำตอบมันจะเหมือนกันก็ช่างมันนะคะ ไม่เกี่ยวกับเรา เรามีหน้าที่ทำตามที่โจทย์สั่งนะคะ เขาสั่งอะไรมาเราก็คิดตามนั้นไป คำตอบมันจะได้เท่ากันก็ช่างมันนะจ๊ะ อ้าวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ